ใกล้ๆเลยดูซิอุ้ย <laughs> ทุกอย่างที่พูดไปไม่มีเลย ผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีโค้งโค้งเว้าใช่ไหมวิธีการทำก็คือ เราต้องท่องไว้ว่าตูดอาเจ ขมพุงแอนอกและกระดกตูด เนี่ยคือบ่งบอกฝีมือการขับรถคุณนายแม่เลยเนี่ยซ้ายทีขวาทีเนี่ย กินเหล้ามากี่ลิตรเนี่ยข้างหน้าซะก่อนไม่มีของเราเลย ตายคนเดียวคือฉันนั่งทางขาถีบเลย อ่ะสวัสดีทุกคน วันนี้บิวซังก็จะพาคุณนายแม่นะแล้วก็เจเจมตาอยู่ข้างไหนวะนี่ไง พามาดูดอกทิวลิปซึ่งปีที่แล้วเราพาคุณนายแม่มาดูครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าดอกทิวลิปมัน แห้งเหี่ยวแห้งเหี่ยวปีนี้เราก็เลยอ่ะ เราต้องมาซ่อมแล้วล่ะเพราะว่ามันคือคลิปของบิวซังไงบิวซังก็เลยมาซ่อมอีกครั้งหนึ่งนะครั้งนี้หวังว่าจะได้เจอดอกทิวลิปที่แบบมันไม่แห้งเหี่ยวนะยังแบบสดใสอยู่เลยตอนนี้คือประมาณกลางเดือนเมษายนนะจ๊ะซากุระก็เริ่มร่วงโรยไปแล้วเราก็จะมาดูทิวลิปกันต่อที่สวนโชวะคิเนงพาร์คนั่นเอง วิธีการเดินทางมาก็คือ จากชินจูกุนั่งสายชูโอไลน์มานะจ๊ะมุ่งหน้ามายัง ปลายทางที่ชื่อว่าโอเมะนะโอเมะไลน์ปุ๊บเราก็จะมาถึงเลยที่สถานีชื่อว่านิชิทัชิกาวะเราก็เดินออกจากสถานีปุ๊บข้ามสะพานมาก็เข้าสวนได้เลย อันนี้เขาก็จะมีสวนแบบว่าดอกไม้ปลูกต้อนรับเราอยู่หน้าทางเข้านะจ๊ะ อย่างนี้คือเป็นป้ายประกาศนะเขาก็จะมี แต่ละเทศกาลเขาก็จะแบบ หมุนเวียนดอกไม้ไปนะตอนนี้ทีอยู่ประมาณช่วงกลางๆก็คือจะเป็นดอกทิวลิปนั่นเอง ค่าเข้าสวนก็คนละ สี่ร้อยห้าสิบ เยนเราสามารถใช้ ไอ ซี card นะมีซีก้าพาสโมเนี่ยแปะได้ พอเราถึง เราเข้ามาในสวนแล้วเราก็จะต้องไปเช่าจักรยานก่อนเป็นสิ่งแรกเพราะว่ามันจะช่วยเป็นขาเราในการเดินได้เราจะได้ไม่ต้องเดินจะได้แบบว่าปั่นอย่างเดียวเลยซึ่งคุณแม่ชอบมากคุณแม่แบบ ฉันอยากนั่งจักรยานสองแบบแบบสองตอนน่ะแต่ช่วยไหมไม่ช่วยขี่ <laughs> คุณนั่งอย่างเดียว แล้วเราก็ มานั่งรถไฟ เสียค่านั่งรถไฟประมาณสี่ร้อยเยนนั่งรอบสวนก่อนหนึ่งรอบ อันนี้ก็คือรถไฟที่เรานั่งนะจ๊ะ ใช่
カーブトレインからのお願いです。
อันนี้ก็เป็นแทร็กขี่จักรยาน
進行ロータリーを左に曲がります。
เราแนะนำว่าให้ขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็นั่งรอบหนึ่งก่อนเรียนไปลงกลางทางถ้าเกิดลงกลางทางปุ๊บจะต่อคิวยาวแบบนี้
入場者の際のも、窓から手を出さないようにお願いいたします。
ดอกอะไรวะ
努めてまいりますが、
ตอนนี้คือแบบว่าดอกซากุระร่วงแบบสวยงามมากๆ
やむを得ず急ブレーキを打ち切ることがございます。ご了承ください。緊急な場合には、
อันนี้เขาก็แบบมา
説明が出てなっておりますので、膝を鳴らさないようにお願いいたします。小さなお子様は
ฮานามิกันมาดูดอกไม้กัน
เอาร่มมากางลมเลย
お背中ぴったりとくっつけて座っていただくか、保護者様のお下抱っこをお願いいたします。
โหอันนี้คือเป็นแบบเป็นภูเขาเลย
อย่างอย่างเงี้ย
วันนี้เขามีแบบลงไปถ่ายในเรือด้วย
เราจะเที่ยว
お待たせいたしました。
อ่าเรามีคน bye bye ใส่เราด้วย
お降りのお客 様が通りましてからのご案内となりますので、その場で少々お待ちください。
อ่ะเราก็ลงมาที่หน้าสวนทิวลิปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สวนทิวลิปกันแต่ก่อนเดินไปเราขออนุญาตหาอะไรกระแทกปากก่อนเราซื้อข้าวปั้นสามเหลี่ยมมาหรือโอนิกิริมาเดี๋ยวเราจะมาหาที่นั่งกินกันก่อนแล้วตอนกลางวันเราก็มานั่งกินข้าวปั้นสามเหลี่ยมกันนี้เจมตาดูกินแบบว่าสุภาพมากเลยเพราะอะไรเพราะเจมตาไม่สามารถอ้าปากกว้างได้เพิ่งจะไปผ่าฟันผ่าฟันคุดออกมาหัวเราะมากก็ไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันจักจี้ให้เจมตาหัวเราะกันอ่ะพอเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปหยิบ soft cream มากินจะ soft cream อันนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เยนนะจะกี่บาทไม่ทราบได้ไปคูณตัวเองอันนี้เป็นแบบ mix
เอาขาออกนอกประตูนั่ง
คือมีวานิลาผสมกับสตรอเบอรี่
เพราะว่าถ้าไม่นั่งคนอื่นเขาจะมาเกลียด
อืมอร่อยมาก
เพราะมันที่ทางร่ม
อร่อยมากเจมส์ตังเขาถามว่า soft cream ต่างจากไอศครีมอย่างไรวิสักก็เลยตอบว่า soft cream เนี่ยเป็นเครื่องกดไงกดปั๊บปุ๊บมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมส่วนไอศครีมมันเหมือนเป็นถังๆอ่ะแล้วก็ไปตักตักตักข้างในแต่กระบวนวิธีการทำอ่ะเหมือนกันหรือเปล่าอันเนี้ยไม่อาจทราบได้แต่ประมาณเช่นนี้
และสรุปแล้ว
อ่ะเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูดงทิวลิปกันภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชูริปุอันนี้ก็จะเป็นดงชูริปุชูริปุอู้สวยสดงดงามอีกแล้วมาช่วงนี้กำลังดีเลยเพราะมันกำลังบานกำลังดีถ้าเกิดมาช้ากว่านี้หนึ่งสัปดาห์เนี้ยมันจะร่วงหมดแล้วเราก็จะซูมเข้าไปใกล้ๆเลยดูซิอุ้ยเหลืองแดงเหลืองส้มมีม่วงม่วงแซมอุ้ยดูนี้สิข้างบนเป็นดอกทิวลิปแต่ที่พื้นดินเห็นไหมมันจะเป็นกลีบซากุระร่วงโรย
แล้วมีดอกไอ้นี่แซม
อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งจะเป็นสี
ม่วงดำๆ
แดงชมพูแดงชมพูมีเหลืองระเรื่อระเรื่อแต่ว่ามันก็จะมีใบของดอกซากุระเนี่ยโอ้เห็นแบบมันสวยจริงๆเลยเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบกำลังดีมากๆเลยได้เห็นทั้งแบบกลีบซากุระแล้วก็มีชูริปุ เนี่ยจริงๆต้นพวกนี้คือต้นซากุระหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นซากุระที่ตอนนี้คือใบเริ่มร่วงแล้ว ปกติแล้วเนี่ยซากุระเนี่ยมันจะร่วงก่อนที่จะแบบทิวลิปจะสวยๆแต่ว่าปีนี้เนื่องจากซากุระมันบานช้ามันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเห็นซากุระไปด้วยแล้วก็เห็นทิวลิปไปด้วย
นี่อย่างกับ ดอกไม้เทียม นี่สองดอก
โดรน
นี่นี่มันจะมันแย้ง
เป็นโดรนขึ้นมาเลย
นะโอ้
วิธีการถ่ายรูปทิวลิปที่ให้เหมือนกับว่าเราไปกองอยู่ทิวลิปนะเราจะไม่ใช่วิธีการเดินเข้ามาในกองนะมันไม่ได้เราจะแบบไปยืนฝั่งนู้นอย่างเจ๊น้ำตาลยืนฝั่งนู้นใช่ไหมแล้วเราก็จะกดกล้องต่ำลงมาเจ๊น้ำตาลนั่งซินั่งให้ดูซิ เนี่ยนั่งให้ดูปุ๊บแล้วเราก็ซูมเข้าไปเนี่ยเห็นไหมก็จะเหมือนกับว่าเจ๊น้ำตาลน่ะนั่งอยู่ในกองทิวลิปซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือทางเดินนั่นแหละ
ขายเลย
อันนี้ก็เป็นดอกอีกประเภทหนึ่งเห็นไหมมันจะแบบเป็นขุยๆ เหมือนเป็นริ้วๆอุถ่ายมุมนี้ไปอ่ะไม่มีคนเลย
รอบรอบกลีบ
อันนี้ก็จะแบบผสมกันหลายๆสีมีสี
กลีบก็
แดงสีเหลืองสีชมพูสีส้ม
เหมือนตัด เป็นขุยแปลก
เขาจัดโซนเป็นสีสีมันเลยทำให้สวยเลยไง อันนี้ก็คือทะเลดอกสีเหลืองขาวเหลืองขาว ดอกสีเหลืองขาวเหลืองขาวแล้วก็แซมด้วยหมาสีดำน่ารักอีกแล้วหมา
เดี๋ยวดู
อ่ะในนี้ในแม่น้ำใช่ไหมเราก็จะเห็นเป็นดอกซากุระร่วงโรยตรงนี้
กลีบซากุระโอ้โหเยอะเชียวนี่
ใช่ อ่ะเหมือนพระหยดเทียนลงในบ่อน้ำมนต์อ่ะใครเห็นเลขอะไรบ้างบอกมา
นี่ดู
มีเลขอะไรบ้าง ถ้าเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งก็แบ่งให้ด้วยนะ
หกสามหนึ่ง
อ่ะคุณแม่ให้หกสามหนึ่ง เนี่ยดูดอกอันนี้แล้วแบบเหมือนดอกไม้ปลอมปลอมดูมันมันเงามากเลยเหมือนเอาผ้าไหมมาทำเป็นแบบแบบกลีบดอกเลยอะ ดูแล้วแบบดอกไม้ปลอมแน่ๆ วิวจากฝั่งนี้ก็จะไม่เห็นผู้คนมากมาย สวยงามอีกแล้ว อันนี้คือทิวลิปพันธุ์คาราเตะ ทิวลิปคาราเต้คือแบบนี้ มันสามารถฟันศอกฟันมือได้หรือเปล่าเนี่ย นี่เห็นไกลๆตรงนั้นน่ะก็จะมีต้นไม้แบบว่าหนึ่งต้นโดดเด่นตรงนี้ไว้ล่อฟ้าผ่ากลางทุ่งหญ้า
จ้ะ
โหดูบรรยากาศแบบว่า กลีบซากุระร่วงโรยโอ้โหแบบสุดยอดมาก กลีบซากุระร่วงโรยแล้วก็แบบมาบนสวนทิวลิปเนี้ยโอ้โหแบบ บรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกจริงๆเลยนี่ อันนี้ไงต้นเหตุของที่ร่วงโรยก็คือต้นนี้นั่นเอง ซากุระร่วงโรยเห็นไหมซากุระร่วงโรย
พอแม่เหยียบใต้
เนี่ยดอกสีเนี่ยคนจีนต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันแดงแล้วมันก็แปลด พวกแปลดแปลดเนี่ยเป็นสีที่แบบคนจีนชอบมากๆอ่ะอันนี้ก็มาเจออีกหนึ่งพันนะจะพันนี้จะแบบสี ม่วงมะเหมี่ยวเงาเงาเหมือนเอาผ้าแพรมาทำอีกแล้ว มันของปลอมป่ะวะเนี่ย ดูแล้วเหมือนของปลอมของปลอม อันนี้จะบอกเทคนิคการถ่ายรูปของคุณผู้หญิงให้สวยๆนะจ๊ะวิธีการทำผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีโค้งโค้งเว้าใช่ไหมวิธีการทำก็คือเราต้องท่องไว้ว่าแอนอก ขมแมวพุงแอนอกกระดกตูดอาเจ๊ ขมแมวพุงแอนอกและกระดกตูด เออประมาณเช่นนั้น อ่ะคุณแม่ขมแมวพุงแอนอกกระดกตูดสิ ไม่ได้ <laughs> ทุกอย่างที่พูดไปไม่มีเลย อันนี้เขาก็พยายาม จะถ่ายหมาจะถ่ายหมา ให้หมาอยู่นิ่งๆนะอ่ะเจ๊หมาอ่ะอย่าเพิ่งลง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 นั่งก่อนสิ เราก็รู้อย่างเขาไปตามเลยนะน่ะ นี่ เห็นไหม น่ารักอ่ะ โอ้ยหมาเจ้าหญิงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นเมเปิลนะจ๊ะถ้าเกิดฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีแบบแดงเถือกเลย ใต้ต้นเมเปิลก็จะปลูกไปด้วย ชุลิปุ อันนี้ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่เรียกดอกอะไรกันไม่รู้ อันนี้ก็เป็นทิวลิปพันธุ์ พัมโลนาเขาเขียนไว้ จะคล้ายๆดอกกุหลาบ อันนี้อันนี้ก็สวย และเขาก็นอนกอดกันด้วยแหละ
เตอร์ติดแล้วมันพัดลมเป่าให้หมาสาม
จากมุมตรงนี้เราจะเห็นแบบเป็นริ้วๆเลยจะสวยงามมากๆเห็นเป็นแบบเป็นเส้นๆเลย อันนี้ก็คือ มาริโอจ้าคือเป็นท่อมาริโอมาถ้าสมมติเรากระโดดลงท่อเนี้ยเราก็จะไปเจอเมืองบาดาล นี่ไงตรงนี้ที่บอกเป็นริ้วๆเนี่ยโอ้จะสวยมากมาก
อยากได้จุด
เราก็มาดูอีกมุมหนึ่งมุมนี้ถ่ายไปจะแบบเห็นเป็นริ้วเหมือนกันเมื่อกี้เรายืนอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วเราเดินมาฝั่งนี้ อ่ะตอนนี้มันก็ยังเหลือดอกซากุระให้เห็น นิดหน่อยนะจ๊ะอันนี้คือเป็นดอกซากุระเบ่งบาน เอาเสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นเรือเป็ดกันนะจ๊ะเรือเป็ดน้อย ค่าปั่นเรือก็ หนึ่งลำนั่งได้สองคน ราคาแปดร้อยเยนต่อสามสิบนาทีถ้าเกิดสมมติเกินไปอีกก็จะทบไปอีกสามสิบนาทีเป็นอีกแปดร้อยเยน แต่ว่าสามสิบนาทีเนี่ยคิดว่าคงไม่ถึงหรอกเพราะมันร้อนร้อนเหลือเกินแล้วก็หนักด้วย นี่เลยอันนี้ก็คือเป็นเรือพาย paddle boat เนี่ยเนี่ยเวลาขับเสร็จแล้วเขาจะต้องแบบตีวงโค้งมาอย่างนี้นะเพื่อที่จะแบบมาเข้าลำตรงนี้แล้วมาจอดตรงนี้เราก็จะรู้ฝีมือว่าใครนะครับรถเป็นยังไงจากการตีวงนี้แหละ เมื่อกี้เห็นเจ๊บางคนนะตีวงไม่ได้คือเจ๊พุ่งหัวปักเข้ามาเลยจ้า หัวปักตรงนี้เลย นี่เห็นไหมดูเจ๊เบอร์สี่สิบแปดเจ๊เข้าไม่ได้เขาต้องบอกให้เข้าอย่างไรส่วนเจ๊เบอร์สี่นี่คือเอาหัวเข้าเลยจ้าเรารู้เลยนะว่าเจ๊เนี่ยขับรถเป็นอย่างไร เขาให้เอาเข้าเข้านี่เอาหัวเข้า อ่ะเราก็ขึ้นเรือเป็นเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้ก็คือเจ๊น้ำตาลนะจ๊ะ แล้วคุณนายแม่นี่คือขับไปไหนเนี่ย อ่ะเป็นไงบ้างสนุกไหมจ๊ะ อันนี้คือบ่งบอกฝีมือการขับรถคุณนายแม่เลยเนี่ย คนเมายังเทียบไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยขับซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเนี่ยกินเหล้ามากี่ลิตรเนี่ย
น่านน้ำเป็นของเรา
เป็นของเราอะไรดูข้างหน้าซะก่อน ข้างหน้าซะก่อนไม่มีของเราเลย
น่านน้ำเป็นของเรา
น่านน้ำเป็นของเรา อยากจะบอกว่ามันสั้นมากอะคือแบบว่า คนขายาวมันไม่สมควรจะขับได้สบายๆเลย ดูคุณนายแม่ คุณแม่บอกปวดขาปวดขาอะไรเป็นชีไหม
จะไปไหนเนี่ยอีเรือนี่มันมาขวางหน้า
อันนี้เรือพายจ้าเรือพาย เรือพายเราให้คุณนายแม่เป็นคนหมุนพวงมาลัย แล้วคุณนายแม่จะหมุนไปไหนเนี่ย จะบอกว่าคนญี่ปุ่นพายเรือไม่เป็นเดี๋ยวเขาเป็นอย่างนี้ด้วยเห็นไหมเขาจะพายเรือแล้วแบบว่าเอาเรือถอยหลัง
พายเข้ามากระแทก
น่ะว่าแล้ว
ทำไม
<laughs> พายไม่เป็นจริงด้วยพายมาชนเรือเราเลย คนญี่ปุ่นเขาพายเรือแปลกๆเขาพายแทนที่เอาไอ้หน้าจั่วสามเหลี่ยมอ่ะ หันไปข้างหน้าคือเขาพายแบบเอาเอาสันด้านหลังตรงนี้เห็นไหม มาด้านหลังอ่ะ
แล้วไปไหนจะเลี้ยว
แล้วดูเจมตายคนเดียวคือฉันนั่งทางขาถีบเลยจ้า นั่งทางขาถีบเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นคนละขาคุณนายแม่แล้วเนี่ยอ่ะ เราเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน ก็ปั่นเรือเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยเสริมอารมณ์หมายคุณนายแม่มากมากเพราะว่านาง ยินดีปรีดาแต่อันนี้เป็นไง เหนื่อยมากแบบว่า ช่วงที่ปั่นอ่ะมันสั้นมากอ่ะสำหรับคนขายาวแบบเดี๋ยวจะบอกปั่นแล้วเมื่อยมากๆแล้วแบบคุณนายแม่ก็ให้บิวซังปั่นอยู่คนเดียว เหนื่อยจริงๆมีความคุณนายแม่จะเมาคือเมื่อกี้นางก็ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมพอนางเข้าห้องน้ำคนพิการเนี่ยก็คือเหมือนกับว่านางแก่แล้วไงเข้าห้องน้ำคนพิการได้ห้องน้ำคนพิการเนี่ยก็จะมีปุ่มขอความช่วยเหลือเป็นพิเศษกับปุ่มกด flush ทีนี้นางต้องการกด flush นางก็ไม่รู้ไงเพราะมันภาษาญี่ปุ่นหมดเลยไงนางก็กดมั่วพอกดมั่วเป็นไงกลายเป็นกดขอความช่วยเหลือจ้าปี๊ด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 ทุกคนแบบมองกันลั่นเลยนางออกมาแล้วมันยังดังไม่หยุดจนคนเข้ามามาดูเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
คุณยายคนสวย
คุณยายคนนึงเข้าไปฉันก็ไม่รู้ไม่สนใจฉันก็เข้าไปแล้วปกติธรรมดาเจ้าหน้าที่ที่วิ่งมาทีหลังก็เลยนึกว่าคุณยายติดอยู่ในห้องน้ำแล้วขอความช่วยเหลือก็เลยพยายามช่วยคุณยายคุณยายก็ไม่เปิดเพราะฉันกำลังทำธุระอยู่จ้า ก็เลยบอกเขาว่าทีหลังอ่ะกรุณาทำภาษาอังกฤษด้วยนะถ้าเกิดไม่อยากเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ขึ้นอีกเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกจ้า เอาวันนี้บิวซังก็พาทุกคนมาดูดอกไม้แก้ตัวจากปีที่แล้วที่มันไม่บานนะจ๊ะปีนี้บานแบบสวยสดงดงามอย่างยิ่งนะถ้าเกิดสมมติใครอยากจะมาดูให้มันสวยสดงดงามเนี่ยก็จะมาประมาณสักช่วงกลางๆเมษาช่วงช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยคือมาแล้วแบบมาดูดอกทิวลิปได้เลยมันกำลังสวยมากๆที่สวนโชวะคิเนงพาร์คนะครับนั่งชูโอไลน์มาตอนเดียวถึงเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้บิวซังก็ ไปอีเกียก่อนแล้วเพราะมันใกล้ๆกันเดี๋ยวไปซื้อของอีเกียไปหาอะไรกินที่อีเกียแล้วค่อยกลับบ้านละคลิปหน้าบิวซังจะพาไปทำอะไรไปรีวิวอะไรติดตามตอนต่อไป